เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota ครับ Toyota Corolla ปี สองพันเก้า ครับ รถสวยๆเลยไปขับใช้งานครับ เดินทางได้สบายในราคาเพียง ห้าหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคามอไซค์ครับ ไปขับกันรอๆ เครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก vvti เกียร์ธรรมดา เข้าดี เข้าชิดทุกเกียร์ เดินทางไกลได้สบายครับ ไม่มีปัญหารถพร้อมใช้ ช่วงล่างก็ยังดี แอร์เย็นฉ่ำ ภายในสวยนะครับ สวยสะอาด หุ้มมาใหม่ตรงรุ่นนะครับ หุ้มเบาะไว้ครับ วิทยุจอสัมผัส ติดฟิล์มดำใหม่รอบคัน ของเหลวก็เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่ ภาษี หกแปด เล่มชุดโอนครบนะครับ ห้าหมื่นหกพัน บาท เล่มครบครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันนี้พิกัดดูรถอยู่ธัญญะปทุมครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เราเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ